มายังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ หรือที่เรียกว่ากลุ่มลูกเหรียงนะคะ ก็ได้มีการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวค่ะ กินอาหารท้องถิ่น ส่งเสริมวัฒนธรรม และกระจายรายได้สู่ชุมชน ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้กลุ่มลูกเรียง จัดทริปพิเศษเปิดเส้นทางประสบการณ์ใหม่ Local Chef ท่องเที่ยวกินอาหารท้องถิ่นจังหวัดปัตตานีและยะลา ร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ต่อยอดการใช้ชีวิต และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ซึ่งกิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภายใต้โครงการการพัฒนาเด็กเยาวชนชายแดนใต้ให้เป็น Local Chef สืบสานภูมิปัญญาด้านอาหาร ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
เนื่องมาจากเราเปิดค่ายค่ะที่ให้เด็กๆได้มาทำอาหาร เรียนรู้วิถีชีวิต เรียนรู้การทำอาหารของท้องถิ่นค่ะ แล้วก็เราเห็นว่าเด็กๆมีอยู่ในหลายพื้นที่เลย แล้วก็เลยเปิดพื้นที่ต่างๆ ที่เด็กๆอยู่เนี่ยค่ะอยากให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมชม ไปรับประทานอาหารพื้นถิ่น ซึ่งปัตตานีค่ะเราพาไปมัสยิดกือเซมีไปอำเภอยะริง ไปจารังค่ะ ไปดูวิธีการขึ้นตาลตะโนดค่ะ รวมไปถึงการให้นักท่องเที่ยวได้ชิมอาหารที่มาจากตาลตะโนดอย่างแท้จริงเลยค่ะ รวมไปถึงเห็นกรรมวิธีต่างๆ ที่เราจะผลิตน้ำตาลตะโนดออกมาได้ ทางต่อไปยังเส้นทางสายบุรีค่ะ ในเส้นทางสายบุรีเราก็จะผ่านหาดแคแคค่ะ ที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่สามารถท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ ทั้งหมดของสายบุรีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดรายา วังเก่าค่ะ วังพิพิธภักดีได้รับประทานอาหารของอำเภอสายบุรีค่ะ ที่เป็นของขึ้นชื่อต่างๆ ปราชญ์ชาวบ้านเลยค่ะ มาทำอาหารให้พวกเราได้รับประทานยะลาค่ะ เราไปพื้นที่บางโอยซีแนแล้วก็พื้นที่ท่าสาบค่ะ ที่บางโอยซีแนถ้าพูดถึงเราก็นึกถึงโรตีบากาเลย ซึ่งโรตีบากาเนี่ยเป็นของที่แบบขึ้นชื่อมาก แล้วก็มันสามารถทานกับแกงต่างๆ ที่เป็นอาหารพื้นถิ่น หลังจากนั้นค่ะแวะวัดหน้าถ้ำค่ะ เราจะเรียนรู้การเป็นพหุวัฒนธรรม มีการจัดทำตูปะปีแซกับตูปะใบพอที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้ลองทำได้ลองมัดใบพอกันจริง ๆ เลยค่ะ
จากการเปิดค่ายให้เด็กและเยาวชนได้มาทำอาหาร เรียนรู้การทำอาหารท้องถิ่น เพื่อเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพ และสืบสานภูมิปัญญาด้านอาหารให้คนรุ่นใหม่แล้ว ครัวลูกเรียงยังได้ประยุกต์เมนูอาหารให้มีความโมเดิร์นขึ้น โดยชูอัตลักษณ์อาหารพื้นถิ่น ดึงผู้คนให้หลงใหลในรสชาติอาหารชายแดนใต้ สู่การเปิดบ้านของเยาวชนในการต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเยือน
การร่วมทริปในครั้งนี้ก็ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าได้ไปในพื้นที่ชุมชน ถ้าเกิดว่าพูดชอบที่สุดก็คือโรตีบากา อันนี้ก็คือไม่เคยรู้เลยว่าคืออะไร แล้วพอมาถามก็รู้ว่าคำว่าบากาภาษามลายูแปลว่าการเผา แล้วพอไปดูวิธีการทำก็คือมันพื้นบ้านมาก มันใช้เวลาแค่นิดเดียว แต่ว่าความรู้สึกคือมันแบบมันใจฟูมากกับการที่แบบว่าเห็นผลผลิตที่ออกมาแล้วมันแบบ สมบูรณ์มากค่ะ
เห็นชุมชนมีการพัฒนาทั้งเรื่องอาหารวัฒนธรรมหรือว่าการเป็นอยู่ผมเปิดร้านกาแฟเนาะเวลามีเมนูแปลกๆเนี่ยก็พยายามคิด adapt กับน้องๆว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบในพื้นที่ได้บ้างเหมือนวันนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าน้ำตาลโตนดเมนูที่ adapt มาจากวัตถุดิบในท้องที่เนี่ยผมคิดว่าทำให้มันพอดีแล้วก็ทานได้เนี่ยมันดูมีเรื่องราวมากขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งก็ทำให้เขาได้รู้ว่าในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมีวัตถุดิบดีๆอีกมากมายเลยครับ
กิจกรรมนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากที่ลูกเหรียงเนี่ยนำเอาเยาวชนกับคนในพื้นที่ที่เป็นผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่เป็นผู้อาวุโสค่ะมาทำงานร่วมกันมันทำให้เราเข้าใจมุมมอง ระหว่างกันและกันมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วอยากจะส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้มีโครงการนี้ต่อๆไปเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ มาเที่ยวที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เถอะนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองต่อให้เป็นคนใน 3 จังหวัดก็ยังมีหลากหลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัส เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ถือเป็นโครงการหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาและสัมผัสจริง ๆ ว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจมีเสน่ห์มากแค่ไหน แล้วก็ทำให้ดูด้วยตานะคะ ก็ยังไงต่อให้คนเล่าเป็นร้อยพันคนก็ไม่เท่ากับเรามาดูด้วยตาตัวเองค่ะ ก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนเนี่ยอย่าลืมมาเที่ยวที่ 3 จังหวัดเยอะๆนะคะ
เสน่ห์ชายแดนใต้ไม่เพียงแค่ทัศนียภาพและวิถีชีวิตที่โดดเด่น แต่ความเลิศรสของอาหารประจำถิ่นก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้ตกหลุมรัก และเลือกหมุดหมายการมาเยือนยังพื้นที่ปลายด้ามขวาน ดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง มูฮัมหมัดเจแมถ่ายภาพณัตยาใสวิริยะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา